ที่มีการหยิบยกโพสต์ของคุณวิโรจน์ขึ้นมาที่บอกว่ากูไม่ออกหรอกออกแล้วประชาชนจะมีอะไรได้แล้วก็มีการ เขียนข้อความต่างๆนานาจริงๆแล้วคือ แว็บแรกที่เห็นข้อความนี้เป็นยังไงบ้างอะ
เจริญธรรมไม่คิดว่าสสผู้ทรงเกียรติของประเทศไทยนะ จะกล้าที่ออกมาพูดแบบที่ ไม่ให้เกียรติประชาชนแล้วก็มีความรู้สึกว่าเป็นต้นแบบหรือตัวอย่างที่ไม่ ไม่ไม่สามารถที่จะเป็นเป็นตัวอย่างของเยาวชนและคนในชาติได้ถ้าพูดกันแบบนี้ ถ้ามึงวาพาโวยพูดกูกูมึงมึง เราก็ไม่เข้าใจว่าคนพวกนี้ทำไมเขาเขาชอบมีประเด็นทางปัญหาเรื่องจริยธรรม เรื่องมารยาทเรื่องความ เคารพอ่อนน้อมถ่อมตนอะไรพวกนี้เขา พรรคนี้ส่วนใหญ่เขาจะมีปัญหาเรื่องพวกนี้ซะส่วนใหญ่นะจากภาพที่เห็นเนี่ย แต่อย่างกรณีใน รังสิมันต์โรมก็ตอนช่วงชนะเลือกตั้งใหม่ๆก็ออกมาขับไล่คุณประยุทธ์ยังกับ เหมือนกับหมูกับหมาเลยนะทำทำมีความรู้สึกว่าเหมือนกับอีกฝ่ายหนึ่งไม่ใช่คนเนี่ยเขาคือคนอะไรประมาณนี้ การเหยียดหยามดูถูกผู้คนซึ่งมันไม่น่าจะเกิดขึ้นกับสสผู้ทรงเกียรติ
ครับ
เพราะว่า เมื่อคุณเข้ามาเป็นสสแล้วมันต้องเป็นสสให้ได้กับทุกคน เป็นสสของทุกคนไม่ใช่เป็นสสของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง เพราะว่านักการเมืองมันก็คือเข้ามาทำหน้าที่แทนประชาชน แล้วถามว่าฝ่ายตรงข้ามเขาไม่ใช่ประชาชนเหรอเขาไม่ใช่บุคคลที่คุณควรจะต้องให้ความใส่ใจและดูแลเสมอภาคกันเหรอ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าอืมอย่างนี้มันไม่น่าจะใช่นะ พฤติกรรมอย่างนี้เราก็เลยต้องต้องพูดให้เขารู้ว่า พวกเราอยู่กันไม่มีคุณเราก็อยู่กันมายาวนาน แม้มีคุณทุกวันนี้เราก็ไม่เคยได้รับการเยียวยาอะไรจากคุณแล้วคุณมาพูดพล่อยๆแบบนี้ ใช้คำว่าพูดพล่อยๆมันไม่มันไม่สมควรจะออกมาจากปากของสสผู้ได้กินเงินภาษีราษฎร
อ่าเหมือนประโยคนึงที่ที่ท่านอาจารย์เองมีการเขียนลงไปในโพสต์ว่า เหมือนว่าเขาเองกำลังเปรียบตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาล
อ๋อ เราจะสังเกตเห็นว่า สิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาแสดงและพฤติกรรมที่พูดออกมาเนี่ยมันเหมือนกับว่า ถ้าเขาทำอะไรที่ ที่ ที่แสดงออกทางกายทางวาจาหรือว่าทางความคิดอะไรก็ตามทีเนี่ย ทุกคนในประเทศนี้ต้องยอมรับเขาอะ คล้ายๆแบบนั้นเลยเหมือนกับว่ากูใหญ่มากสิ่งที่กูทำนี่ เป็นสิ่งสำคัญที่สุด ไม่มีอะไรจะสำคัญมากไปกว่านี้แล้วเพราะงั้นคุณก็ต้องทำตามหรือเชื่อฟังหรือยอมรับในสิ่งที่เราหรือว่าเขาแสดงออก มันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่า เอ่อถ้าถ้าเขาสำคัญหมายตัวเองผิดขนาดนี้เป็นเหมือนดั่งศูนย์กลางจักรวาลเนี่ยแล้วคนอื่นเป็นอะไร คนอื่นก็คือธุลีดินใช่ไหม คือฝุ่นละอองที่ปลิวไปในจักรวาลใช่ไหมเพราะเขาเป็นใหญ่ที่สุดแล้วอะไรประมาณ การมาพูดคล้ายๆกับทวงบุญคุณว่าเออ ถ้าเขาออกประชาชนไม่มีอะไรจะแดกเนี่ย เหมือนกับว่าเขาเขาให้การ เยียวยาให้การเลี้ยงดูประชาชนมาอย่างยาวนานแต่หลังจากที่ฉันเขียนลงไปก็พวกด้อมส้มเขาก็มาบอกว่าอ๋อผู้แดกดัน ไอ้คำว่าพูดแดกดันนี่มันควรจะมีจากปากสสที่ควรจะออกมาพูดในที่สาธารณะแหละ มันไม่ใช่ควรจะพูดกับฝ่ายตรงข้ามหรือว่าตัวต่อตัวในที่ที่ ที่มุงที่บังที่รับตารับหูหน่อยเหรอแต่การมาพูดแดกดันออกสื่อสาธารณะแบบนี้ก็แค่ว่าคุณแดกดันคนทั้งชาติเนี่ย ไม่ได้คุณแดกดันใครคนใดคนหนึ่งหรือฝ่ายรัฐบาลหรือว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยงั้นคุณก็แดกดันฉันด้วย เราก็มีผลกระทบต่อความแดกดันของคุณด้วยถ้างั้น ดังนั้นเราก็ควรจะต้องเตือนสติให้หน่อยว่าที่จริงอ่ะใจฉันเองฉันอยากให้ ให้ ให้พรรคก้าวไกลเขาเป็นรัฐบาลนะ เราพูดประจำเลยแล้วเราก็เขียนลงไปด้วยว่าเราอยากให้คุณเป็นรัฐบาล แล้วอยากเราอยากจะดูฝีมือของคุณในที่คุณโฆษณาชวนเชื่อไว้สามร้อยกว่าสามร้อยนโยบายเนี่ยคุณจะทำได้ขนาดไหน
ครับ
แต่ขออย่างเดียวว่าคุณอย่าไปแตะ อย่าไปแตะสถาบันอย่าไปแตะมาตราหนึ่งหนึ่งสองอย่าไปแตะรัฐธรรมนูญที่ว่าด้วยหมวดของมาตราของสถาบัน
ครับ
เท่านั้นแหละแล้วคุณจะทำอะไรผู้ยี่ผู้ยำเราก็อยากเห็นอยากเห็นฝีมือของคุณนะ
เพราะฉะนั้นการที่เขาออกมามาโพสต์ลักษณะเนี้ยแน่นอนมันต้องมีฝั่งหนึ่งแหละที่อ่ะเห็นพ้องต้องกันกับเขาส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เห็นเห็นต่าง
ฉันเชื่อว่าไอ้คนที่เห็นพ้องต้องกันกับเขาในกรณีที่บอกว่าถ้าเขาออกไม่เอ่อก็อะไรนะประชาชนไม่มีอะไรจะแดกเนี่ยนะ
อืม
ฉันว่าถ้าไม่ถ้าไม่ป่วยจิตก็คงไม่มีใครเห็นพ้องหรอก
อืม
ยกเว้นจะเป็นพวกป่วยจิตเนี่ยมีความรู้สึกว่า เอ่อสมอง อาจจะเป็นเพราะว่าเขาศีลเสมอกันหรือเปล่าเขาจึงได้กลายเป็นเห็นพ้องต้องกันไปหมด
ครับ
คนที่ศีลเสมอกันก็ย่อมมีความรู้สึกว่าสิ่งที่พวกเองตัวเองทำนั้นเป็นเรื่องดี ทั้งที่คนทั่วโลกเขามองว่านี่มันเป็นวิธีการสื่อสาร ที่ไม่พึงมีกับผู้ที่ทรงเกียรติของแผ่นดิน
อืม อยากจะจริงๆแล้วมองว่าจุดประสงค์ของการโพสต์ข้อความนั้นของของคุณวิโรจน์เนี่ย คาดว่าเขาต้องการจะสื่ออะไรครับเป็นการยุยง
ไม่ว่าจะด้วยสื่อด้วยอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณสื่อออกมาจากในนามของสสผู้ทรงเกียรติและกินภาษีแผ่นดินเนี่ยนะกินภาษีของคนในชาติเนี่ยคุณควรจะต้องระมัดระวังไหมอ่ะ คุณจะสื่อให้ใครก็ตามทีแต่คุณควรจะต้องระมัดระวังไหมเพราะว่ามันเป็นสาธารณะไหม
ครับ
ใช่ป่ะ
อืม
คนตั้งแต่เล็กยันโตยันแก่ตายก็ต้องเห็นสิ่งที่คุณสื่อ
ครับ
แต่คุณกำลังจะ ส่งสัญญาณอะไรให้กับสังคม
เอ่อ
คุณกำลังจะส่งสัญญาณอะไรฉันเชื่อว่าสื่อก็ไม่กล้าที่จะอ่านด้วยซ้ำว่าคำว่าถ้ากูออกประชาชนไม่มีอะไรจะแดกเนี่ย
อืม
คำว่า กูกูประชาชนไม่มีอะไรจะแดกเนี่ยมันไม่ควรจะต้องออกมาจากปากของสสหรือเปล่า
อืมเหมือนจริงๆแล้วเหมือนเขาเขาเขาน่าในความเป็นจริงเขาน่าจะโพสต์อะไรที่มันเป็นเชิงบวก
อะไรก็ตามทีที่มันจะเป็น ความจริงไม่ได้เป็นสิ่งตายไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ
อา ครับ
แต่การนำเสนอความจริงมันควรจะต้องอยู่ใน ในประมวลจริยธรรมของนักการเมืองไหม
อืม
ถ้าจะไปยกเอาประมวลจริยธรรมของนักการเมืองไอ้คำนี้มันผิดจะประมวลจริยธรรมนะ
อืม
มีสิทธิ์จะต้องโดนสอบนะ
เออ
ถ้ามีคนจะยืดหยิบยกเอาเรื่องนี้มาใช้อ่ะ
ครับ
มันแน่นอนชัดเจนเพราะคุณ คุณละเมิดประมวลจริยธรรมของนักการเมือง
เออๆครับ
อย่างชัดเจน แต่ถ้าถามว่าจะมาสื่ออะไรเราก็ไม่เข้าใจว่าเขากำลังพยายามสื่ออะไรแต่ถ้าจะเอาหลักคิดของตัวเองฉันถึงได้บอกว่าเขาเป็นเหมือนกับศูนย์กลางจักรวาลเพราะเขาคิดอะไรทุกคนต้องยอมรับไง
อืม อืม
ถึงเขาจะบอกว่าเขาพยายามจะสื่ออะไรเอาแล้วคนอื่นเขารู้ไหมอ่ะ
อืม
คนอื่นเขารู้กับคุณไหมว่าคุณกำลังจะสื่ออะไร
ครับ
แต่สิ่งที่คุณแสดงออกมาน่ะมันแน่นอนละว่าคนอื่นเขารับไม่ได้
อืม
ประชาชนนี้เขาไม่ได้ให้คุณมาเลี้ยง
อืม
และคุณก็ไม่เคยมาเลี้ยงประชาชนที่นี่ประเทศนี้ไม่เคยได้รับประโยชน์อะไรจากพวกคุณแม้แต่บาทแม้แต่สลึง
ครับ เออ
แล้วคุณมาพูดแบบนี้ก็เท่ากับว่ามาลำเลิกบุญคุณหรือเปล่า
อ๋อเหมือนกับว่าพอ เหมือนตัวเองอาๆ
ไม่ได้อะไรอย่างใจก็มาลำเลิกบุญคุณอะไรประมาณนั้นอ่ะเหมือนกับเด็กไม่ไม่ได้ของเล่นก็โวยวายงองแงกับพ่อแม่อะไรประมาณนี้
อา อื